ท่านนายกรัฐมนตรีครับ เราพูดถึงเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรเร็วๆนี้รัฐบาลก็เพิ่งประกาศเรื่องของการที่จะกำหนดเรื่องของนโยบายการประกันราคาขั้นต่ำให้กับเกษตรกร แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงนโยบายนั้นเนี่ยผมถามนิดหนึ่งนโยบายเรื่องของการรับจำนำราคาข้าวเนี่ยมันเฟื่องฟูมากสัก8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไมถึงคิดจะเปลี่ยนแปลงนโยบายการรับจำนำราคาข้าวมาเป็นนโยบายการประกันราคาขั้นต่ำให้กับเกษตรกรครับ
คือเริ่มต้นทีเดียวเลยเนี่ย แนวคิดเรื่องการจำนำก็คือว่า เวลาพี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกพืชผลหลักๆเนี่ย ปรากฏว่าพอถึงฤดูที่ผลผลิตออกมา มันออกมาพร้อมกัน ออกมาเยอะๆพอออกมาเยอะๆไปแย่งกันขายเนี่ย
ครับ
คนซื้อก็สบายกดราคาได้
ของมากราคาถูก
ของมากฮะก็เลยมีแนวคิดบอกว่าแทนที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย รีบเอาผลผลิตไปขายพร้อมๆกันแล้วราคาตกเนี่ย เราก็ดึงผลผลิตออกมาจากไอ้วงจรการซื้อขายซะก่อน นั่นคือที่มาของโครงการจำนำ
ครับ
ก็เลยเปิดโอกาสให้จำนำหมายความว่าแทนที่จะเอาพืชผลไปขายเนี่ยเอาไปจำนำนะอาจจะเป็นที่อคส.
ครับ
สมัยก่อนนะครับ
องค์การคลังสินค้าของกระทรวงพาณิชย์
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็พี่น้องที่ไปจำนำเนี่ยความจริงไม่ได้ได้ราคาสูงกว่าที่เขาซื้อขาย เขากำหนดในค่อนข้างที่จะใกล้เคียงหรือต่ำกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่า รอจังหวะ ราคาดีเมื่อไหร่ก็ค่อยไถ่ถอนไปขาย
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าราคาไม่ดีเลยก็จะรับเฉพาะส่วนนั้นไปแล้วก็ไม่ใช้สิทธิ์ไถ่ถอนก็ได้
ครับ
นะ ต่อมาก็พัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าแทนที่จะต้องเอาไปจำนำที่อคส.
ฮะ
บางทีก็จำนำในยุ้งฉางของตัวเอง
ครับ
นะฮะจนกระทั่งเมื่อไม่นานมาเนี้ยอย่างที่บอก
8 ปีเนี่ยชัดๆเนี่ย44เริ่มมาเนี่ย
คือเกิดมีความคิดว่าไอ้ราคาที่ประกาศจำนำเนี่ยอยากทำให้มันสูง คือซื้อขายเท่าไหร่เนี่ยปรากฏว่าประกาศราคาจำนำสูงกว่าอีก
ครับ
ปัญหามันก็เกิดก็คือว่า ข้อแรกก่อนก็คือว่า มันเหมือนไม่ใช่จำนำแล้ว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าราคามันสูงกว่าที่เขาซื้อขายกันเนี่ยครับสุดท้ายทุกคนก็ต้องเอามาขายตรงนี้
โอ้
ไม่ใช่จำนำเลยนะครับคือเอามาขายเลยล่ะเพราะราคามันดีกว่าที่เขาซื้อขายกันจริงในตลาด
ครับ ครับ
นะไม่มีความคิดเลยว่าจะมาไถ่ถอนมาอะไรแล้วนะ แทนที่จะเป็นการพูดง่ายๆว่าบริหารว่าจะมีพืชผลตรงไหนเนี่ยเข้าไปสู่ตลาด
ครับ
กลายเป็นว่า รัฐบาลจำนำเท่าไหร่นี่ มาหมด
สมมุติว่าราคาท้องตลาดอยู่ที่ 8,000 แต่รัฐบาลไปรับจำนำราคา 10,000โอ้ใครก็มาขายซื้อกับรัฐบาลขายกับรัฐบาลหมด
10,000 ก็ถามสิครับถามสิครับตรงนี้ถ้าเกิดบอกราคาขายพ่อค้า 8,000 แล้วจำนำ 10,000 จะไปไหนอะครับ
โอ้
ก็วิ่งมาจำนำกันหมดแต่รัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินมากพอขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่จำนำก็จะบอกมีโควต้า
ครับ
ทั้งประเทศมีเท่าไหร่
ฮะ
นะแล้วต่อมาก็มาแจงด้วยว่าแต่ละจังหวัดมีเท่าไหร่
แล้วมันเสียหายตรงไหนเกษตรกรก็ได้ส่วนต่างจาก 8,000 มาเป็น 10,000
ทีนี้ก็ความเสียหายก็เกิดขึ้นหลายต่อเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะอันแรกเลยก็คือว่า
ครับ
คนที่มีโอกาสเอาผลผลิตของตัวเองไปรับจำนำเนี่ย มี ไม่ถึงครึ่งแน่นอนแล้วก็
อืม
คือที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยใกล้เคียงครึ่งที่สุดก็คือข้าวนาปรัง
ฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นข้าวนาปีถ้าเป็นมันสำปะหลังถ้าเป็นข้าวโพดเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะเกิน 30% แปลว่า 30% เนี่ยได้ราคาที่โฆษณาประกาศเนี่ยว่ารัฐบาลจะรับจำนำแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้
ครับ อืม
แล้วไม่ได้ไม่พอเนี่ยนะครับ ไปขายในตลาดตามปกติเนี่ย
ครับ
ไอ้ราคาจำนำซึ่งเดี๋ยวนี้มันพูดง่ายๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่เขาซื้อขายกันแล้วอ่ะใช้คำว่าหลุดโลกไปแล้วเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้ช่วยให้ราคาในตลาดดีขึ้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความไม่เป็นธรรมก่อน
โอ้ ครับ
คนที่เข้าโครงการได้ก็ได้ราคาสูง คนที่เข้าไม่ได้ก็ได้ราคาต่ำไปเลย นะอันนี้ก็เป็นปัญหาและอันที่หนึ่ง
อืม ครับ
ปัญหาที่สองก็คือว่า พอรัฐบาลกำหนดโควต้าแล้วก็รับเข้ามาหมดเนี่ยครับ รัฐบาลก็กลายเป็นคนที่มี พืชผลมีข้าวมีข้าวโพดมีมันสำปะหลังเยอะที่สุดเลย
ครับ
ไม่รู้กี่ล้านตันเลย
เสมือนหนึ่งรัฐบาลเป็นพ่อค้าเสียเอง
ใช่ครับไอ้ระบบการค้าขายก็เริ่มหายไปแล้ว
โอ้ ครับ
เพราะว่าที่สุด คนที่มาเป็นคนทำธุรกิจใหญ่สุดกลายเป็นรัฐบาล
อ่า
ทีนี้ปัญหาก็เกิดต่อก็คือว่า พอข้าวหรือมันหรือข้าวโพดอยู่ในมือรัฐบาลเยอะๆพ่อค้าผู้ส่งออกชาวต่างประเทศที่เขาอยู่ในวงการค้าขายเนี่ยเขาก็รู้ครับว่ารัฐบาลเนี่ย ยังไงก็คงไม่เก็บไว้จนเน่าจนเสีย
ครับ
วันหนึ่งก็ต้องปล่อยออกมาเขาก็เก็งตลาดถูกเพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยพอรัฐบาลอยากจะขายข้าวขายมันขายข้าวโพดประกาศจะมีการประมูลปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า
ราคาดิ่งลงทันที
โอ
คือเราแก้ปัญหาแบบไม่ตรงกับความเป็นจริงมันไม่สอดคล้องกับสภาพธรรมชาติ
้ ครับ
ราคาก็จะดิ่งลงมานี่ก็เป็นปัญหา
ครับ
อันที่สามนะครับ พอรัฐบาล รับซื้อมาในราคาที่สูงก็ต้องพยายามขายไม่ให้ขาดทุนมาก
ครับ
ผู้ส่งออกใครต่อใครมาซื้อไปขายในตลาดต่างประเทศ ปรากฏว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยข้าวไทยเนี่ยพอไปแข่งกับข้าวประเทศอื่นๆแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น
โอ้
เราก็เริ่มสูญเสียตลาดคนก็บอกเอ๊ะข้าวไทยเดี๋ยวนี้ทำไมแพงจัง ก็เริ่มจะซื้อข้าวจากที่อื่น
พ่อค้าผู้ส่งออกก็ไปซื้อตลาดข้าวที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ทีนี้มันก็จะเป็นปัญหานะฮะกลายเป็นวงจรแล้วว่าเราทำลายตลาดตัวเอง
อืม ครับ
นะครับราคาของการพอเราแทรกแซงไปมากๆราคาตลาดก็ยิ่งลงพอยิ่งลงยิ่งต้องแทรกแซงมากขึ้นก็เป็นปัญหา
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลรัฐบาลจึงดำรินโยบายที่จะมาทำเรื่องของการประกันราคา
เราใช้คำว่าเราใช้คำว่าประกันรายได้นะฮะคงไม่ใช่ประกันราคา
ขั้นต่ำ ประกันรายได้ ครับ
นะครับ
ครับเป็นยังไงครับโครงการนี้ครับ
คือเราก็มาเปลี่ยนแนวคิดก่อนบอกว่าอันแรกเลยเนี่ย เราอยากจะดูไปที่รายได้กับ การประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกร นะครับคือน่าห่วงตอนนี้นะครับว่าเกษตรกรเนี่ย เรา พบว่า คนรุ่นใหม่ คนรุ่นหลังๆเนี่ยไม่ค่อยอยากเป็นเกษตรกรแล้ว
อืม
เพราะมันมีความไม่แน่นอนสูง นะครับยังไม่ต้องไปถึงเรื่องราคาเลยนะครับเอาแค่น้ำท่วมฝนแล้ง
ฮะ
ก็เป็นปัญหาเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องราคาก็เหมือนกันทำไปแล้วก็ขาดทุน
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับปุ๋ยแพงน้ำมันแพงอะไรต่างๆพืชผลตลาดไม่แน่นอนขาดทุน
ครับ
เราก็มานั่งตั้งต้นใหม่ว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม สิ่งแรกเลยเนี่ยเราอยากช่วยเกษตรกรทุกคน
ทุกคน
ทุกคน
3.7 หมื่นล้านล้านครอบครัว 3.7 ล้านครอบครัว
เฉพาะ ข้าว
ฮะเฉพาะข้าวครับ
เฉพาะข้าวนะ เราก็บอกว่าช่วยทุกคน
ช่วยทุกคน
เพียงแต่ว่าการช่วยทุกคนเนี่ยเราคงไม่สามารถช่วยแบบไม่อั้น
ครับ
นะฮะเราก็จะบอกว่าเราช่วยทุกคนไปขึ้นทะเบียนขอให้มาขึ้นทะเบียนก่อน
ฮะ